All student grade 2/2, put your hand together and say good afternoon teacher. One, two, three.
Good afternoon.
Good afternoon teacher.
Afternoon, teacher.
Good afternoon to all students นะคะ Good afternoon princess สตางค์กระเป๋าตังค์บิมบีมโยเกิร์ตกุ๊กกิ๊กเฟอรี่นะคะ Today นะคะ we are going to learn subject science นะคะ ก็คือวิชาอะไรคะลูก science วิชาอะไรคะ
วิชาวิทยาศาสตร์
Very good ค่ะนะคะ เดี๋ยว teacher บุ๊กปิ๊กขอนำเสนอสักครู่นะคะ เด็กๆโฟกัสไปที่หน้าจอนะคะ ลูกนะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โอเค เด็กๆเห็นหน้าจอ teacher ปุ๊กปิ๊กไหมคะ You can see.
เห็นค่ะ
Okay, you can see on PowerPoint นะคะ Today we are going to learn subject science grade 2 นะคะ เรียนรู้ในเรื่องของชีวิตพืชนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของสรุปกิจกรรมทดลองแสงที่มีความสำคัญกับพืชนะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนั่นเองนะคะ ที่ ใน The Last Class นะคะ ที่เราได้เรียนกันไปเนี่ย เด็กๆเห็นไหมว่าแสง มีการเจริญเติบมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชไหมคะลูก มีไหม มีนะคะเด็กๆจำได้ไหมที่มี แบ่งออกเป็น 2 ชุดนะคะ ชุดแรกเนี่ยเราเอา ต้นไม้ไว้ในที่ที่มันโดนแสงใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไว้ 10 วันใช่ไหมคะ แล้วอีกอันนึงก็คือเอาต้นไม้ไว้ในกล่องใช่ไหมคะลูก ในเมื่อวานนะคะที่เราได้เรียนกันไปนะคะ วิชา science เนี่ย แล้วเป็นไงคะลูกผ่านไป 10 วันเรามาดูนะคะ ปรากฏว่าอะไรที่มันเหลืองเหี่ยวแห้งคะลูก ต้นไม้ที่อยู่ ในกล่องนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่ได้รับแสงนะคะ เพราะฉะนั้นแสงเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งในการเจริญเติบโตของพืชนะคะทบทวนอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชมีอยู่ 4 ปัจจัยค่ะลูก number one คือ น้ำ
น้
number two คือ แสง
แส ง
number three คือ
อากาศ
อากาศ and number four คืออะไรคะ
แร่ธาตุ
เก่งมากค่ะนะคะ ก็คือแร่ธาตุถ้าเกิดแร่ธาตุในดินเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องเติมแร่ธาตุก็คือการอะไรเอ่ย การใส่ปุ๋ยลงไป
ใส่ปุ๋ยปุ๋ย
very good ค่ะ ก็คือเติมแร่ธาตุให้พืชผักผลไม้นะคะ ที่เราได้ปลูกกันไปเนาะ เห็นไหมทำไมเด็กๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมหน้าถึงจะต้องคุณพ่อคุณแม่จะต้องเอาปุ๋ยไปใส่ให้ผักใส่ให้ผลไม้ใส่ให้ ต้นไม้นะ เพราะว่าอะไร เพราะแร่ธาตุอ่ะมันไม่เพียงพอนะคะ เราจะต้องใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงเขาเนาะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดู vocabulary ใน topic นี้นะลูก number one science นะคะ spell science science แปลว่าวิทยาศาสตร์นะคะ กุ๊กกิ๊ก spell science ค่ะลูก
SCIENCE
Science
Science วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ very good ค่ะ and number two นะคะ response นะคะ spell R E S P O N S E response แปลว่าการตอบสนองนะคะ Yogurt spell response ค่ะลูก R E
RESPONSE.
Response response แปลว่าการตอบสนองนั่นเองนะคะ and the last word นะคะ plants นะคะ spell P L A N T plants นะคะ แปลว่าพืชนะคะ Princess spell plant ค่ะลูก
PLANT plant
แปลว่าพืช
พืช
very good ค่ะลูกนะคะนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูในเรื่องของการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะ เอ๊ะเด็กๆเคยสงสัยไหมคำว่าสิ่งเร้าคืออะไรคะ รอเอาเราไม่โทรเร้าเนี่ยสิ่งเร้าคืออะไรคะเรามาดูความหมายของสิ่งเร้านะคะ สิ่งเร้าหมายถึงอะไรนะคะ สิ่งเร้าหมายถึงสิ่งที่มากระตุ้นให้พืชเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อีกหนึ่งรอบสิ่งเร้าคืออะไร สิ่งเร้าหมายถึงสิ่งที่มากระตุ้นนะคะทำให้พืชเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะนะคะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าหมายถึงอะไรก็คือ สิ่งที่พืชเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะคะ สิ่งที่พืชเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นนะคะลูก ยกตัวอย่างนะคะ ลูกเด็กๆเห็นในรูปไหมรูปของอะไรคะลูกเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ยใบอะไรคะของต้นไม้ ไมยราบนะคะไมยราบคืออะไรคะ ก็จะเป็น
ไม่รู้จัก
เป็นพืชนะคะเป็น ที่มัน มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เป็นพืชที่อยู่ที่เราพบเห็นได้แถวบ้านเรานะคะ ซึ่งมันจะเกิดเองตามธรรมชาตินะคะลูกเราไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นใบของต้นไมยราบนะคะลูกพืชบางชนิดเนี่ยตอบสนองต่อการสัมผัสโดยการหุบใบนะคะ เช่นใบของไมยราบนะคะลูกเด็กๆนะคะ ไมยราบเนี่ยนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กเคยเล่นด้วยตอนเด็กๆนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กก็สงสัยว่าทำไมนะเวลาเด็กๆเห็นใบนี้ใช่ไหมคะลูกเขาเรียกว่าต้น ไมยราบนะคะต้นไมยราบซึ่ง teacher ปุ๊กปิ๊กเอามือไปแตะที่ใบนะคะ สมมุติอันนี้เป็นมือ teacher นะ สมมุติว่าไอตัวสีแดงๆนะคะ ตัวเลเซอร์เนี่ยเป็นมือ teacher ปุ๊กปิ๊ก teacher ปุ๊กปิ๊กไปแตะตรงเนี้ยปุ๊บอะมันก็จะหุบเลยนะคะลูก เด็กๆแปลกใจไหม มันอีกหนึ่งที่เชื่อเอาไปแตะปุ๊บเนี่ยมัน
แปลก
ก็จะหุบก็คือทีแรกมันก็คือเป็นใบที่เป็นไงคะลูกที่ว่ามันแบบ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือธรรมชาติของเขาแต่พอที่เชื่อปุ๊บเอามือไปแตะปุ๊บอะใบเขาจะหุบเลยนะคะก็คือเหมือนมันจะเหี่ยวเลยมันจะเหี่ยวลงไปเลยมันก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองไม่ได้เป็นกับ ทุกพืชนะคะพืชไม่ได้เป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทุกชนิดนะคะลูกเด็กๆเห็นไหมถ้าที่บ้าน teacher ปุ๊กปิ๊กยกตัวอย่างเช่น
กดกึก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 
เด็กๆรู้จักดอกมะลิไหมคะที่เราใช้ไหว้คุณแม่เนาะ นะคะเด็กๆนึกถึงภาพของดอกมะลิลูกซึ่งถ้า teacher ปุ๊กปิ๊กเอามือไปแตะดอกมะลิดอกมะลิมันจะไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะมันก็ยังคงเหมือนเดิมดอกมันไม่ได้หุบหรือบานเวลาที่เราเอามือไปโดนแต่สิ่งที่มันตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือยกตัวอย่างเช่นต้นไมยราบนั่นเองนะคะที่เชอปุ๊กปิ๊กเอามือไปแตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหี่ยวลงเลยนะคะอันนี้แหละเขาเรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะสิ่งเร้าก็คือสิ่งที่ไปกระตุ้นทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ เนี่ยคือต้นของไมยราบนะคะเด็กๆดูภาพกันชัดๆนะคะลูกเขาจะมีดอกออกม่วงอ่อนๆพาสเทลพาสเทลนะคะเด็กๆเคยเห็นบ้างไหมเอ่ยลูกเคยเห็นไหม ไมยราบนะมันจะมี
เคย ไม่เคยเลย
เราจะพบเห็นในข้างทางนะคะหรือในป่าแบบเนี้ยมันจะมี เป็นหนามๆลูกมันจะมีหนามเด็กๆเอามือไปโดนเนี่ยอาจจะมีเลือดได้นะคะเลือดอาจจะออกได้เพราะว่าเป็นหนามเล็กๆเนี่ยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่ทันได้สังเกตเราเอามือไปจับเนี่ยก็เป็นไงคะลูกเลือดอาจจะออกได้นะเนี่ยเวลาที่ teacher ปิ๊กเอามือไปจับปุ๊บเนี่ยมันก็จะ เหี่ยวไปเลยนะคะ นะคะการตอบสนองต่ออุณหภูมิของพืชนะคะอันนี้ก็คือต้นหูกวางช่วงฤดูหนาวแล้วก็ต้นหูกวางช่วงฤดูร้อนเด็กๆสังเกตไหมทำไมในฤดูหนาวด้านซ้ายมือนะคะเวลาที่เขาหนาวเนี่ยเป็นไงคะลูกเขาจะออกใบสีอะไรนะ สีส้มอมชมพูอ่อนๆใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเขาตอบสนองต่ออุณหภูมิอุณหภูมิก็คืออะไรคะเวลาหนาวอุณหภูมิมันก็เป็นไง
ชมพู แดงค่ะ ส้ม
จะเย็นใช่ไหมมันจะเย็นมากนะคะอุณหภูมินะคะ
ว่าง
ใบเขาจะตอบสนองก็คืออะไรเขาจะเปลี่ยนแปลงนะคะตามอุณหภูมิแล้วถ้าต้นหูกวางในฤดูร้อนฝั่งขวามือล่ะคะสีเป็นสีอะไรแตกต่างกันไหม
เขียว
อันนี้เขียวขจีสวยงามเลยนะคะในฤดูร้อนเนี่ยแต่พอเปลี่ยนไปฤดูหนาวเห็นไหมสีด้านซ้ายกับด้านขวาสีแตกต่างกันเลยไหมคะสีเขาจะซีดออกเหลืองๆนะคะบางสีเนี่ยเห็นไหมเป็นสีชมพูส้มอ่อนๆพาสเทลเลยอันนี้แหละเขาเรียกว่าการตอบสนองต่ออุณหภูมิของพืชนั่นเองนะคะเมื่อกี้คือการตอบสนองอะไรคะลูก ต่อสิ่งเร้านะคะเวลาที่เราเอามือไปโดนเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าการตอบสนองนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะลูกต้นหูกวางเนี่ยจะผลัดใบในฤดูหนาวนะคะโดยใบจะร่วงจนหมดต้นและผลิใบใน ฤดูร้อนนะคะเด็กๆเห็นไหมที่แรกต้นหูกวางนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ใบเขาจะสวยไหมเด็กๆเคยเห็นต้นหูกวางไหมที่บ้านใครมีบ้างคะลูก มีไหม
Teacher
เขาจะ
ที่มีเหรอ Teacher คะที่มี
อ๋อโอเคครับที่โรงเรียนของเฟอร์รี่มีด้วยใช่ไหมครับ โอเคนะคะต้นหูกวางนะคะทีนี้เด็กๆดูนะตอนนี้ฤดูหนาวฤดูร้อนยังเต็มต้นอยู่เลยนะทีนี้ในฤดูหนาวเนี่ยเป็นไงคะเขาก็จะค่อยๆผลัดใบเด็กๆดูนะจากใบที่เต็มต้นเลยเป็นไงคะลูกผลัดใบก็คือใบมันร่วงนั่นเองเห็นไหมก็จะเหลือแต่กิ่งก้านแต่เขาไม่ได้ตายนะลูกคือรากก็ยังคงอยู่นะคะเขายังมีการเจริญเติบโตอยู่แต่ว่าเป็นไงคะเขาผลัดใบนะคะในฤดูหนาวเนี่ยก็คือเขาตอบสนองนะคะต่ออุณหภูมิต่อสิ่งเร้านั่นเองเวลาที่อากาศหนาวเนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยก็จะฤดูหนาวประมาณช่วงไหนคะลูกปลายปีใช่ไหม พฤศจิกาธันวามกราปลายปีถึงต้นปีเนี่ยเป็นฤดูหนาวที่เราจะต้องใส่เสื้อแขนยาวมาเรียนกันแล้วนะเพราะอากาศเย็นมากนะคะ ต้นหูกวางเนี่ยก็จะผลัดไปก็จะเหลือตามรูปที่ teacher บุ๊กปิ๊กได้เอามาฝากเด็กๆนะคะก็จะเป็นไงคะเหลือแต่กิ่งก้านนะคะโดยใบจะร่วงจนหมดต้นแล้วก็ผลิใบใหม่ในฤดูร้อนพอฤดูร้อนเนี่ยก็ต่อจากฤดูหนาวนะคะฤดูหนาวประมาณเดือนพฤศจิกานะคะไปธันวามกรานะคะอันนี้ก็คือหนาวนะคะพอร้อนเนี่ยร้อนก็จะเป็นในช่วงของสงกรานต์ใช่ไหมคะช่วง มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยก็จะเป็นฤดูร้อนแล้วพอเข้ามีนาเมษาเนี่ยร้อนมากแล้วนะคะตรงเนี้ยเขาก็จะผลิคำว่าผลิใบคืออะไรคะก็คือใบเล็กๆน้อยๆเขาจะเริ่มแตกเป็นใบอ่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาจะ ผลัดใบออกก็เหมือนเด็กๆเคยเห็นสุนัขไหมคะ ที่เขาเอาไปตัดขนน่ะ อย่างพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่ขนเขายาวๆมากเป็นไงคะบางทีขนเขาร่วงใช่ไหมคะ เจ้าของอ่ะก็เอาไปตัดขนก็คือโกนขนออกหมดเลยให้เขาได้เป็นไงคะผลิให้เขาได้ผลัดขนใหม่นะคะเพื่อเปลี่ยนเซลล์ขนให้เขาเนาะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการ เกิดขนใหม่เนาะนะคะ ทีนี้มาดูนะคะต้นราชพฤกษ์นะคะหรือต้นคูณช่วงฤดูหนาวนะคะอันนี้ช่วงฤดูหนาวก็ยังไม่มีดอกนะคะเด็กๆรู้จักต้นคูณไหมคะราชพฤกษ์เป็นไม้มงคลนะคะ
Teacher ครับ
ครับผ
Teacher ครับบ้านเราครับอยู่ข้างๆบ้านเลยครับ
ม อ๋อ very good ค่ะซึ่งเขาจะนิยมปลูกนะคะคนไทยเนี่ยจะนิยมปลูกต้นราชพฤกษ์นะคะเห็นไหมหรือต้นคูณเนี่ยนะคะไว้ที่หน้าบ้านนะคะลูก ก็คือช่วยอะไรคะเขาเชื่อว่าเป็นการปลูกต้นไม้มงคลไว้เนี่ยก็คือต้นคูณจะปลูกหน้าบ้านช่วยค้ำคูณใช่ไหมคะลูกความหมายเขาดีมากเลยช่วยค้ำคูณนะคะจุนเจือเกื้อหนุนนะคะคนในครอบครัวนะคะจะปลูกไว้หน้าบ้านเด็กๆเคยเห็นไหมคะต้นอันนี้เนี่ยเคยเห็นไหมคะ ราชพฤกษ์ต้นคูณเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองย้อยลงมานะคะสวยมากนะคะ
เคยค่ะ
ถ้าฤดูหนาวเขาจะยังไม่มีดอกพอมาฤดูร้อนเนี่ยเป็นไงคะลูกดอกเต็มไปหมดเลยสีเหลืองนะคะสวยมากๆนะคะ
เป็น
เด็กเห็นไหมเนี่ยต้นคูณจะผลัดใบและผลิดอกในฤดูร้อนสวยไหมคะลูกส่วนใหญ่นะคะเด็กๆจะเจอในโรงเรียนนะคะจะปลูกกันเยอะนะคะต้นคูณนะคะแล้วเวลาที่ในฤดูร้อนเนี่ยเด็กๆแล้วคุณครูก็จะไปถ่ายรูปกันนะคะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำสวยไหมคะลูกเหมือนต้นซากุระไหมจะเป็นซากุระไม่ใช่ซากุระของญี่ปุ่นนะแต่เป็นซากุระเมืองไทยนะคะสวยไหม
แต่เราได้
สวยนะคะทีนี้นะคะพืชบางชนิดเนี่ยตอบสนองต่อแสงนะคะลูกโดยการเอนปลายยอดเข้าหาแสงเช่นต้นถั่วเด็กๆดูนะคะลูก ตรงนี้นะคะเป็นรูปของต้นถั่วนะคะลูกเป็นต้นถั่วเนี่ย เห็นไหมเด็กๆเห็นหน้าต่างไหมคะแล้วแสงจะเข้ามาทางหน้าต่างลูก ทีนี้นะคะต้นเนี่ยก็เป็นไงคะก็จะเอนปลายยอดปลายยอดคือตรงไหนคะลูกคือตรงนี้นะคะเห็นไหมที่เชื่อชี้อยู่ตรงนี้คือปลายยอดนะคะ มันก็จะเอนไปหาแสงเห็นไหมจะเอนออกนอกหน้าต่างนะคะเพราะว่าอะไรเขาตอบสนองต่อแสงนั่นเองเพราะว่าเขาต้องการแสงนะคะเขาก็จะเป็นไงคะ เอนไปทางนอกหน้าต่างเขาจะไม่เอนเข้ามาข้างในนะคะลูกนะตรงปลายยอดของเขานะคะ เดี๋ยว เราไปดูคลิปวิดีโอกันนะคะ
ออกเดินทางสู่โลกกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและโพล่าจะพาไป
เคยดูแล้ว
ตอนดอกทานตะวันเคลื่อนที่
ตอนดอกทานตอน
ดูซิดอกทานตะวันมันเคลื่อนที่อย่างไรนะ
ดอกทานตะวันของเจ๊ตุ๊กกี้สวยจังเลยนะโพล่า
จริงด้วย
ณร้านสารพัดขายของพี่ตุ๊กกี้นะคะ
อ๋อเจ๊ตุ๊กกี้ครับพ่อผมให้มาซื้อของตามรายการนี้ครับ
โอ้ยได้เลยจ้ะมาช่วยพ่อซื้อของแบบนี้นะเก่งจังเลยนะจ๊ะโพล่าลิปดา
ถ้าอย่างนั้นก็ขอรางวัลหน่อยสิคะ
<laughs> ตายแล้ว เจ้าเด็กนี่ชมไม่ได้เลยนะเดี๋ยวจะแถมขนมให้กันแล้วกันนะ
เย้ ฮ่า
อ้าวนี่จ้ะตรงตามรายการแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่หมดพอดีต้องมาเอาตอนเย็นนะจ๊ะ
อ้าวอย่างนี้ก็เสียเวลาสิคะ
ก็แถมขนมให้แล้วไงช่วยกันหน่อยนะ
ก็ได้ค่ะไปก่อนนะคะ
<laughs> ก็ได้ครับ ไปก่อนนะครับ
โชคดีจ้า
เอ๊ะ
มีอะไรเหรอลิปดา
นี่โพล่าเมื่อตอนเช้าดอกทานตะวันไม่ได้หันมาทางนี้นี่นา
อุ้ยจริงด้วยสงสัยมีใครมาแกล้งเจ๊ตุ๊กกี้แน่เลย
ไปบอกเจ๊ตุ๊กกี้กันดีกว่า เจ๊ตุ๊กกี้คะมีใครมาแกล้งสวนของเจ๊ตุ๊กก็ไม่รู้ค่ะ
ฮะ ใครบังอาจมากระตุกหนวดเสืออย่างเจ๊ตุ๊กกี้กัน เป็นเด็กโกหกกันมันไม่ดีรู้ไหมโพล่าลิปดา
พวกลิปดาไม่ได้โกหกนะคะ
ก็ดอกทานตะวันของเจ๊มันก็ปกติดีนี่นาไม่เห็นมีใครทำอะไรสักหน่อยเลยอะ
ฮะ
เมื่อเช้าพวกดอกทานตะวันไม่ได้หันหน้ามาทางนี้สักหน่อยอะ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองอะไม่มีใครแกล้งดอกทานตะวันของเจ๊สักหน่อยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมดอกทานตะวันถึงหันไปคนละทางได้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าพวกมันน่ะหันไปตามแสงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะเด็ก
ดอกไม้เคลื่อนที่ได้ด้วยเหรอคะ
ๆใช่แล้วเรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต้นไม้สามารถเคลื่อนไหวได้ถ้ามีอะไรมากระตุ้นอย่างเช่นแสงหรืออุณหภูมิเช่นต้นไมยราบหุบเวลาใบโดนแตะหรืออย่างดอกทานตะวันที่หันหาแสงอาทิตย์ยังไงล่ะจ๊ะ
จริงอะ
จริงอะ
พูดเฉยๆทั้งสองคนก็คงจะไม่เชื่อใช่ไหม งั้นลองเอากลับไปปลูกที่บ้านแล้วก็ลองดูนะ
ทำอะไรนะเด็กๆ
ปลูกดอกทานตะวันครับพ่อ
เจ๊ตุ๊กกี้บอกว่าดอกทานตะวันจะขยับตามแสงอาทิตย์ได้ก็เลยให้พวกเรามาปลูกพิสูจน์ดูอะค่ะ
ดีจ้าลองสังเกตด้วยตัวเองดูแต่ฝังดินแค่นี้ดอกทานตะวันมันไม่โตหรอกนะจ๊ะดอกทานตะวันเป็นพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับคนเราลองนึกดูสิว่าคนเราจะโตได้ต้องทำยังไง
ต้องกินอาหารครับคุณพ่อจริงด้วยเราต้องรดน้ำให้เมล็ดด้วยมันถึงจะงอก
เย้งอกแล้วงอกแล้ว
พืชเองก็เป็นสิ่งมีชีวิตจึงต้องการปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตเหมือนกับคนเราปัจจัยการดำรงชีวิตของพืชนั้นก็ได้แก่น้ำอาหารแสงและอากาศซึ่งถ้าพืชไม่ได้รับก็จะไม่เจริญเติบโตและอาจทำให้ตายได้ทั้งคู่ต้องระวังให้ดีด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
แต่แบบนี้เมื่อไหร่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าดอกทานตะวันขยับตามแสงอาทิตย์ได้จริงๆอะ
นั่นสิคะกว่าจะโตเท่าที่เจ๊ตุ๊กกี้ปลูกก็อีกตั้งนาน
งั้นทดลองด้วยกล่องตามแสงดูดีไหม
ลองตามแสง
กล่องตามแสง
เราเอาดอกทานตะวันที่ปลูกมาใส่ในกล่องนี้แล้วมาดูกันว่ามันจะเคลื่อนที่ไปในทางที่มีแสงหรือเปล่ายังไงล่ะ
งั้นก็ลองดูกันเลยค่ะ
โอ้โห ดอกทานตะวันไปทางช่องเปิดที่มีแสงจริง ๆ ด้วย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณอา
พืชนั้นต้องการปัจจัยต่างๆ ในการเจริญเติบโตอย่างเช่น ดิน น้ำ สารอาหาร อากาศ แสงก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต มันจึงต้องเคลื่อนที่เข้าหาแสงสว่างยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
พืชเป็นสิ่งมีชีวิตจึงต้องการปัจจัยต่างๆ ในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตเช่น น้ำ อากาศ หรืออาหาร ซึ่งจะรับผ่านส่วนต่างๆของพืชอย่างรากหรือว่าใบ ซึ่งพืชจะสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้พืชสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างแสงด้วยการเคลื่อนที่เข้าหา เพื่อที่จะสร้างอาหารเพื่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโต ซึ่งเด็กๆจะลองทดลองสร้างกล่องตามแสงดูบ้างก็ได้นะครับ อาจจะได้เห็นต้นไม้ที่โตแบบแปลกๆก็ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
ตอนนี้อ่านไม่ออกสิ
นะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวนะคะดิฉันปุ๊กปิ๊กขอสรุปให้นะคะลูกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ โดยการแสดงพฤติกรรมต่างๆออกมานะคะ เมื่อมีสิ่งมากระตุ้นสิ่งเร้าคือสิ่งที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะต่อพฤติกรรมของพืชแต่ละชนิดนะคะ
ลิปดา
มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่เหมือนกันลูก เช่น บางชนิดมีการตอบสนองต่อการสัมผัส เช่นอะไรคะลูก มายาลาบนะคะ เราเอามือไปโดนเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวทันทีเลยนะคะแต่บางชนิดไม่มีการตอบสนองต่อการสัมผัส เช่นดอกมะลิที่ teacher ปิ๊กได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเนาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง แยกย้ายกันแล้วนะคะเด็กๆนะคะ Put your hand together and say thank you teacher ค่ะ one two three
Thank you, teacher.
Thank you ค่ะ See you next class นะคะ บ๊ายบายค่ะ.